มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารจัดการ สองจุดหนึ่ง เป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนมีและประกาศเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจ สองจุดหนึ่งจุดสอง โรงเรียนมีการกำหนดพันธกิจเพื่อให้วิสัยทัศน์เป็นจริง ผลการประเมินมาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการอยู่ในระดับดีเลิศ เนื่องจากโรงเรียนมีและประกาศเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนมีการกำหนดพันธกิจเพื่อให้วิสัยทัศน์เป็นจริง ผลการประเมิน เป้าหมายของโรงเรียนดีเลิศ ผลการประเมินยอดเยี่ยม สรุปบรรลุตามเป้า โครงการกิจกรรมส่งเสริมหรือสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ได้แก่ แผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนกลยุทธ์ หลักสูตรโรงเรียนบ้านดอนปิน สองจุดสอง มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สองจุดสองจุดหนึ่ง โรงเรียนมีการกำหนดและประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสองจุดสอง โรงเรียนมีการจัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สองจุดสองจุดสาม โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองจุดสองจุดสี่ โรงเรียนมีกระบวนการปฏิบัติ วิธีการดำเนินงานตามแผน สองจุดสองจุดห้า โรงเรียนมีกระบวนการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผน สองจุดสองจุดหก โรงเรียนมีการประเมินผลคุณภาพการศึกษาภายใน สองจุดสองจุดเจ็ด โรงเรียนมีเอกสารรายงานผลการประเมินตนเอง ผลการประเมินมาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดเจ็ด อยู่ในระดับดีเลิศ เป้าหมายของโรงเรียนดีเลิศ ผลการประเมินดีเลิศ สรุปบรรลุตามเป้า โครงการกิจกรรมส่งเสริมหรือสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ได้แก่ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักสูตรโรงเรียนบ้านดอนปิน มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน แผนปฏิบัติการประจำปี คำสั่งโรงเรียนบ้านดอนปิน บันทึกการประชุมคณะครูโรงเรียนบ้านดอนปิน เอส เอ อาร์ สองจุดสาม ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย สองจุดสามจุดหนึ่ง โรงเรียนมีเอกสารหลักสูตรสถานศึกษา และมีรายงานผลการประเมินหลักสูตรสถานศึกษา สองจุดสามจุดสอง โรงเรียนมีโครงการพัฒนานักเรียนทั้งด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ และมีโครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีศักยภาพสูง สองจุดสามจุดสาม โรงเรียนมีแผนพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ผลการประเมินการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย ในหัวข้อ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสาม ผลการประเมินเป้าหมายของโรงเรียนยอดเยี่ยม ผลการประเมินยอดเยี่ยม สรุปบรรลุเกินเป้า โครงการกิจกรรมส่งเสริมหรือสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ได้แก่ หลักสูตรโรงเรียนบ้านดอนปิน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการปฐมนิเทศพัฒนา ไอ คิว และ อี คิว สองจุดสี่ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ สองจุดสี่จุดหนึ่ง โรงเรียนได้ส่งเสริมและจัดให้มีกลุ่มครูในการทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สองจุดสี่จุดสอง โรงเรียนสนับสนุนครูเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรและพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาชีพ สองจุดสี่จุดสาม โรงเรียนสนับสนุนครูเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรและพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาชีพ สร้างสรรค์นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ สองจุดสี่จุดสี่ ผู้บริหารส่งเสริมระบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพทุกห้องเรียน สองจุดสี่จุดห้า สร้างขวัญและกำลังใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา และยกย่องเชิดชูเกียรติครูที่สร้างชื่อเสียงให้ตนเองและโรงเรียน สองจุดสี่จุดหก สนับสนุนครูและบุคลากรในการเข้าร่วมเป็นเครือข่ายพัฒนาวิชาชีพและองค์กร ผลการประเมินการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพในหัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดหก ผลการประเมินเป้าหมายของโรงเรียนยอดเยี่ยม ผลการประเมินยอดเยี่ยม สรุปบรรลุตามเป้า โครงการกิจกรรมส่งเสริมหรือสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดได้แก่ กิจกรรมการอบรมพัฒนาครูในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การสร้างนวัตกรรม และการสร้างวินัยเชิงบวก คำสั่งโรงเรียน แบบบันทึก พี แอล ซี สรุปรายงานการอบรมของครู บันทึกการตรวจเยี่ยมโรงเรียนห้องเรียน บันทึกการนิเทศของโรงเรียน บันทึกการประชุมของโรงเรียน แฟ้มเกียรติบัตรของโรงเรียนครู เครือข่ายวิชาการกลุ่มทักษิณ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่ สองจุดห้า จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สองจุดห้าจุดหนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาด้านกายภาพ และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย สองจุดห้าจุดสอง ส่งเสริมให้มีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนศิลปะ ห้องเรียนนาฏศิลป์ ห้องเรียนดนตรี สองจุดห้าจุดสาม มีสื่อเทคโนโลยี อุปกรณ์ที่ทันสมัยครบครัน และเอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดห้าจุดสี่ มีการดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซม สื่ออุปกรณ์ให้สะอาดแข็งแรง พร้อมใช้งานได้และปลอดภัยตามระเบียบของทางราชการ สองจุดห้าจุดห้า ส่งเสริมให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูและนักเรียน มีองค์กรสังคมและชุมชนแห่งการเรียนรู้ ผลการประเมินการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ในหัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดห้า ผลการประเมินเป้าหมายของโรงเรียนดีเลิศ ผลการประเมินยอดเยี่ยม สรุปบรรลุตามเป้า โครงการกิจกรรมส่งเสริมหรือสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดได้แก่ เว็บไซต์โรงเรียน โครงการปรับปรุงพัฒนาสิ่งแวดล้อมและสถานที่ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ งบประมาณค่าเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง รูปภาพ เกียรติบัตร โครงการซ่อมแซมวัสดุครุภัณฑ์ในห้องเรียน สองจุดหก จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ สองจุดหกจุดหนึ่ง โรงเรียนได้จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่สมบูรณ์ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน ใช้ได้สะดวกและตรงตามความต้องการ เพื่อให้ครูนำไปใช้ในการบริหารจัดการเรียนรู้ สองจุดหกจุดสอง จัดทำทะเบียนสื่อและข้อมูลสารสนเทศสำหรับครู ในการพัฒนาวิธีการจัดการเรียนรู้ สองจุดหกจุดสาม ส่งเสริมและบริการห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดและ ไวไฟ เพื่อให้ครูและนักเรียนได้ใช้ในการสืบค้นข้อมูลและศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ผลการประเมินการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ในหัวข้อที่ หกจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสาม ผลการประเมินเป้าหมายของโรงเรียนดีเลิศ ผลการประเมินยอดเยี่ยม สรุปบรรลุเกินเป้า โครงการกิจกรรมส่งเสริมหรือสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนได้กำหนด ได้แก่ เว็บไซต์โรงเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด งบประมาณค่าเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง ทะเบียนคุมการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด